เอาแล้วไงมีคนเอาไม่โอดควรมาไง มึงจะไปสุสานใช่ไหม
ล็อกเครื่อง
ไปภาวนา
ล็อกเครื่องบ้านใหญ่ก็ล็อกเครื่อง
มาแล้วนิวเดอะไนท์
ตัวอะไร
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กวิ่งไปบ้านเล็กวิ่งไปบ้านเล็ก เดอะไนท์ เหี้ยเอ้ย โอ้โหไม่ทันว่ะ เหี้ยแม่งดัก
โดนกูภาวนาแล้วหนึ่ง
อ้าวแล้วไม่ภาวนาให้เสร็จอ่ะ เหี้ยปอดโอ้โหแล้วนั่นต้องทำใหม่
เอาไอ้เหี้ยแล้วดึงออกมาเลยเหรอ
แล้วดึงผมเลยไง บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก ไม่เข้า ไม่มาไม่มา
อะไรวะ เต็ง ไม่มีด้วยดิ
ไม่ทัน
มามามารีบมาเข้าตู้ดิเข้าตู้ ตู้ดิเร็วเร็วไว
โอ้โห ไม่ทัน
ๆโอ้โห เนาะ
ไม่ทันดิมันออกมาตอน
อ่ามึงไปหาไอ้เฮียนั่นเลยเบสเมนต์ เฮียอะไรก็นั่งภาวนาไปไอ้สัตว์กูไปช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ยนั่งภาวนาตรงไหนทำไมเขาไม่เห็นนะ
ไม่เห็น ไม่เห็นจริงดิ ไม่เห็นจริงดิ ก็นั่งอยู่เนี่ย อ้าวไอ้นั่นไม่มีคนช่วยวิ่งไปเลยนิว
วิ่งมาแล้ว
พี่ให้อีนี่มันช่วยอยู่ ใจมึงนี่เยือกเย็น ทำด้วยอะไร
โอ้ไม่ทันว่ะ ไอ้ห่า ไปแล้ววิ่งไปทางซ้ายบ้านใหญ่ มือซ้ายมือซ้ายกลาง
บอกแล้วมันกลับ กลับกูก็ดึง เฮ้ยไล่เพื่อนไล่เพื่อน ไล่เพื่อนอยู่ข้างหลัง เพื่อนแท็ก เราช่วยเลยเราช่วยเลย
เยอะไม่ได้
ไปอย่างนี้บอก ที่หาพ่อ ไม้นี่น่ะ
แล้วไฟแดงๆมันมาจากไหน
ยืนดูพับไปแล้ววิ่งมาตรงรอบ safe รอบ safe รอบ safe มันมีตู้อยู่สองอัน นั่นแหละนั่นแหละเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ไปถึงไหมเนี่ย
ไหนวะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายก็เจอแล้วตรงมาเลยเนี่ยตรงมาเลยเออแหละแหละแหละ เดี๋ยวก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน ตัดเอ้ย หยุดก่อนหยุดก่อน ขึ้นไป
เราเล่นซ้าย
ไปซ้ายกลาง
ปั่นอยู่ล่างกลาง
เอาเหี้ยเอ้ย หัวยิบหายเลยวิ่งมาเจอแม่ง
โอ้โห สวยเลยเดี๋ยวไปเจอแม่งเลย
ตายตาย รีบปั่น อ้าวไอ้เหี้ยไม่ตายเลยเอง
อยู่ไหนอะอยู่ไหน
อยู่หลังบ้านใหญ่ไม่ทันแล้วตายแล้วตายแล้ว นี่ไงยังไม่แตก อ้าวเหี้ยไม่ให้กูฉายไฟ
ไปไหนแล้ววะ
อยู่หลังบ้านใหญ่ ไปดง ยังยอดยังรอดปั่นให้เสร็จ รอดได้ สวย ไปต่อ
ไปรอไปต่อหรือพอตำนี่ล่ะ
นี่ตามใครวะ เชี่ย มันมาบอกว่า
เฮ้ยมันมาพี่นิดไอ้
ไหนอะตรงไหนอะตรงไหนอะเอาตรงนี้
เราเอง ไป ตัวขวางกูหน่อยเพิ่มสปีดให้กูหน่อย อยู่นิ้ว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 
เดี๋ยวปั่นอยู่ไหนวะ เอาช่อตายตาย มีดี
เออกูฉีกเลย
มีดีใช่ไหม
กูไม่มีอีโก้เลย
สอง
แต่ผมหน่อยกูจะเล่นรอบเซฟ
เจอเลยเราเจอเราเจอเลย
บอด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 นานมากมาก เฮ้ยมันตามผมมันตามผม
มา
ตามผมผมล้มแล้ว เอือ
เปิดขวาล่าง
เอือ เอายังไงยังไง ยังไงดีแขวนกูตรงไหนดี
วิ่งไม่ได้โอเคนี่
อยู่บนเนิน อยู่บนเนินตรงแถวนี้แหละ เดี๋ยววิ่งไปแล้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 ว ดึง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  สวย
อยู่หลังบ้านใหญ่อยู่หลังบ้านใหญ่
ไป
อยู่หลังบ้านใหญ่
เอาดิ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  เอ้ยมันมาแล้ว
กูก็บังก่อนไง ไปเร็ว
เฮ้ยเหี้ยไผ่สายบอดนี่
เอ้าโว้ด้วยบอก
ไอ้เหี้ยมันเอาผม
มาเร็ว วิ่งไปวิ่งไปพี่บล็อกอยู่วิ่งมาบล็อกทันพี่บล็อกทันพี่วิ่งมาบล็อกทันพี่วิ่งมาทันไม่ไปหรอก มึงไปไหนอ่ะมึงไปไหนอ่ะฮะมึงไปไหนอ่ะ มึงไปไหนอ่ะเอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยดิวหลุดไปแล้ว
ไป
ดิวหลุดไปแล้วไอ้แลน เอ้
ไม่โดนเลย
ย ไอ้เซ่